คุณรู้จัก Shopee ใช่ไหมครับ ห้างสรรพสินค้าออนไลน์นะครับที่คุณสามารถซื้อของได้เยอะแยะมากมาย แต่ทีนี้เนี่ยคุณเข้าไปซื้อของ คุณก็ย่อมอยากจะได้ของดี แล้วก็ต้องราคาถูกใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีเทคนิคเยอะแยะมากมายเลยครับ ที่จะทำให้คุณได้ของดีและต้องราคาถูกด้วยครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับ ก็เหมือนวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการซื้อของบน Shopee นะครับ ที่จริงผมยังมีคลิปเกี่ยวกับการซื้อของบน Lazada ด้วยนะฮะ แล้วทีเนี้ยเมื่อคุณซื้อของแล้วนะครับ มันจ่ายจ่ายจ่ายอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะได้รับเงินกลับมาบ้างโดยการขายของทั้ง Lazada และ Shopee ด้วย ซึ่งถ้าเกิดคุณอยากจะขายของบน Lazada และ Shopee นะครับ รวมทั้งที่อื่นๆด้วยแหละนะครับ หนังสือเล่มนี้จะตอบโจทย์ทั้งหมดในการขายของออนไลน์นะครับ หนังสือเล่มนี้ปกติ สามร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แต่ว่าผมแจกฟรีนะฮะ เพียงแค่คุณช่วยค่าขนส่ง แล้วก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์ของผมแค่เล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งหนังสือเนี่ยจะบอกตั้งแต่ว่าเริ่มต้นต้องทำยังไงบ้างนะครับสำหรับการขายของออนไลน์ หาสินค้ามาขายอย่างไร แล้วทำยังไงให้ขายดีในทุกๆช่องทางนะครับ พลาดไม่ได้เลยครับ ก่อนที่ผมจะไม่แจกฟรีนะ โอเคนะครับ ถ้าสนใจหนังสือเล่มนี้สามารถแอดไลน์แอดวรัทภพมีแอดนำหน้าไปสอบถามได้นะครับ หรือว่าคุณจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอบน YouTube หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ ก็จะเข้าไปในเว็บไซต์โดยตรงเพื่อลงทะเบียนได้เช่นเดียวกันครับ ทีนี้ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมอบหน้าที่ให้กับเจ้าหน้าที่สุดสวยของผม ซึ่งเขาจะพาคุณทัวร์ไปที่ Shopee นะครับ โดยจะบอกเทคนิคอันแพรวๆเยอะแยะมากมายนะครับ คุณได้ของดีราคาถูกแน่นอนครับ ตั้งใจชมและตั้งใจฟังกันด้วยนะครับ
กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ บอกเลยว่าทุกคนห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะพาทุกคนนะคะไปรู้จักเทคนิคการซื้อสินค้า Shopee ยังไงให้ได้ของดีราคาถูกนะคะ แล้วก็มีทริคดีๆอีกมากมายให้เพิ่มความคุ้มค่าในการช้อปปิ้งของเรานะคะ ห้ามพลาดเลยจริงๆนะบอกแล้วนะคะสำหรับจะมีทริคอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าในการใช้งาน Shopee เนี่ยเขาจะมีกระเป๋าตังออนไลน์ของเขานะคะที่ชื่อว่า ShopeePay นะคะ ถ้าเราจะเพิ่มความคุ้มค่าในการจะซื้อสินค้าอะไรใน Shopee ที่คุ้มค่าที่สุด นี่เชื่อว่าทุกคนน่าจะต้องสมัคร ShopeePay นะคะ เพราะว่าหลายๆอย่างเนี่ยเขาจะลิงก์หรือว่าเขาจะเกี่ยวข้องกับ ShopeePay ทั้งสิ้น ใครที่ยังไม่มีกระเป๋าตังออนไลน์ ShopeePay เนี่ยอย่าลืมไปสมัครนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่ทราบวิธีการสมัคร เราได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้าแล้วนะคะ สามารถไปดูได้เลยนะคะ ใน playlist วิธีซื้อของ Shopee ค่ะ เราจะมาดูทริคหรือว่าเทคนิคที่สำคัญในการซื้อของ Shopee แบบปกติเลยนะคะ เช่น วันนี้เราเกิดอยากซื้อของเนี่ย สิ่งที่จะทำให้เราได้ของดีราคาถูกที่สุดก็คือ สินค้าชิ้นนั้นนะคะ ถ้ามีครบสี่องค์ประกอบนี้ ถือว่าคุณจะได้สินค้าที่ดีแล้วก็คุ้มค่ามากๆนะคะ องค์ประกอบแรกก็คือราคาที่ดีค่ะ นั่นหมายถึงเป็นราคาที่อาจจะถูกหรือว่าราคาที่ถูกใจของเรานะคะ สองก็คือในเรื่องของรีวิวค่ะ ถ้ารีวิวเยอะนะคะ ก็ยิ่งดีนะ ข้อที่สามนะคะ นั่นก็คือในเมื่อมีรีวิวแล้วก็ต้องเป็นรีวิวที่ได้รับจำนวนดาวที่เยอะนะคะ คือดาวเขาเต็มที่สูงสุดเนี่ย เขาจะมีทั้งหมด ห้า ดาวค่ะทุกคน แต่ว่าถ้าอยู่ในเกณฑ์ดีนะ ก็สัก สี่ ดาว ห้า ดาวประมาณนี้คือโอเคแล้วค่ะ และสุดท้ายเลยนะคะก็คือสินค้าที่มีสัญลักษณ์ของโค้ดส่งฟรีหรือโค้ดส่วนลดนะคะ ก็คือเป็นสินค้าที่สามารถที่จะใช้โค้ดต่างๆที่เราไปเก็บมาไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่วนลดหรือโค้ดส่งฟรีมาใช้ได้ ทำให้เราไม่ต้องเสียค่าจัดส่งแบบนี้ค่ะ คุณก็จะได้ซื้อสินค้าที่แบบว่าราคาถูกและดี ไม่ต้องเสียค่าจัดส่งอะไรอย่างเงี้ยคุณภาพดีนะคะ ถ้าครบสี่องค์ประกอบนี้ก็คือผ่านเลยค่ะ แล้วเราจะดูยังไงคะว่า เอ๊ะ สินค้าตัวนั้นเราจะหามันได้ยังไง เราจะหาเขาได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการกันค่ะอันดับแรกนะคะ เมื่อคุณอยู่ที่หน้าแอปพลิเคชัน Shopee นะคะ ให้ทุกคนเนี่ยไปที่ช่องค้นหาสินค้านะคะ คือส่วนมากเนี่ยเวลาที่เราจะซื้อสินค้าบางคนเนี่ยส่วนมากก็จะมีสินค้าในใจใช่ไหมคะว่าเราจะซื้ออะไรนะคะ กระเป๋ารองเท้าเสื้อผ้า อุปกรณ์การครัวต่างๆนะคะ หรือว่าใครที่ยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรก็อาจจะไปดูในหมวดหมู่ได้นะคะ โดยที่หมวดหมู่เนี่ยก็เลื่อนขึ้นไปค่ะ นี่ค่ะทุกคนก็จะเจอหมวดหมู่แบบนี้นะคะ เราก็สามารถเลื่อนปัดไปทางซ้ายแบบนี้นะคะ เพื่อดูได้เลยนะคะ ว่าเราสนใจแบบไหน แต่ส่วนมากเนี่ยเราก็จะมีสินค้าในใจ แล้วก็ไปที่ช่องค้นหาสินค้าค่ะ อ่า แบบนี้นะคะ อย่างเช่นอันนี้เรามีสินค้าที่เราอยากดูอยู่แล้วนะคะ อันนี้เป็นถุงเท้าที่เราพิมพ์ไปถุงเท้ายาวแบบนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นมาเป็นสินค้าทั้งหมดนะคะ ในตอนนี้ราคาก็จะไม่ได้เรียงอะไรทั้งนั้นเลยนะคะ สินค้าเขาจะคละกันไปเนาะ ก็เลื่อนดูนะคะว่า ปกติคนเราเวลาที่เราเลือกซื้อสินค้าเราก็จะเลื่อนดูใช่ไหมคะ เวลาเราค้นหา อ่ะ ทริคที่จะทำให้เราได้เจอกับราคาดี รีวิวดี จำนวนดาวดี หรือมีสัญลักษณ์โค้ดส่งฟรีเราจะทำยังไง ให้เราไปที่ตัวกรองที่อยู่ขวาบนนะคะ นี่เลย กดเข้าไปนะคะ จากนั้นเราจะเห็นเขาขึ้นมาว่าหมวดหมู่นะคะ ถ้าเราอยากดูแบบรวมๆเราก็ไม่ต้องเลือกตรงนี้ก็ได้ค่ะ เพราะว่าเขาจะขึ้นมาเยอะมากนะคะ ส่งจากในประเทศนะคะ ก็จะได้เร็วๆหน่อย แบรนด์อะไรทุกคนซีรีส์เรื่องแบรนด์หรือเปล่าคะ หรือว่าอยากดูรวมๆแล้วก็ไม่ต้องกดอะไรนะคะ ช่วงราคานะคะ ทุกคนในตรงเนี้ยเราสามารถใส่ราคาที่เราพร้อมที่จะจ่ายเราสะดวกที่จะจ่ายในราคานี้นะคะ สมมติว่าเราใส่ อ่ะยี่สิบบาทถึง หนึ่งร้อยบาทแบบนี้ก็ได้นะคะ ราคานี่นะคะ ต่อมาในเรื่องของอันดับนะคะ ทุกคน จำนวนดาวค่ะ ขอเลือกห้าดาว แล้วก็สี่ดาวขึ้นอ่ะสี่ดาวขึ้นไปดีกว่า แบบนี้ก็โอเคแล้วค่ะ สี่ดาวขึ้นไปแบบนี้นะคะ ประเภทร้านค้า Shopee Mall ร้านแนะนำอันนี้เราก็ขอดูทั้งหมดเลยนะคะ และสุดท้ายก็คือที่บอกว่าถ้ามีโค้ดส่งฟรีหรือว่าโค้ดส่วนลดนะคะอ่า เราก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ฟรีค่าจัดส่งหรือส่งฟรี เก้าสิบเก้า บาทนะคะ หรือว่าพร้อมส่วนลดเราจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะคะอ่ะขอเลือกสามอันนี้นะคะ แล้วก็กดที่คำว่าตกลงค่ะ เขาก็จะขึ้นสินค้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ ทุกคนก็จะเริ่มที่ราคาที่เราตั้งไว้ ยี่สิบ บาทเนี่ยมันอาจจะไม่มีราคาต่ำสุดอาจจะเป็น ยี่สิบเก้า แต่ว่าทุกคนจะสังเกตไหมคะว่าราคามันจะคละๆกันเพราะอะไร เพราะสินค้าบางอย่างก็เป็นสินค้าโฆษณาเขาก็จะอยู่ด้านบนนะคะ เราจะทำยังไงให้เราได้ราคาไล่มาจากน้อยไปมากนะคะ ให้เราเลือกเห็นที่คำว่าราคาข้างบนไหมคะ แล้วเขาจะมีตัวขีดสามเหลี่ยมตรงเนี้ยให้เลือกสามเหลี่ยมด้านบนนี้นะคะ นี่ให้เขาขึ้นไปแบบนี้ เขาก็จะไล่ราคามาเลยค่ะ จากราคาต่ำสุดนะคะ ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ อย่างที่บอกว่าทำไมเอ๊ะตรงเนี้ยมันโดดมากเลย เพราะว่าเห็นคำว่าโฆษณาใช่ไหมคะ นั่นแหละ เป็นโฆษณามันก็จะแทรกๆมาค่ะ แต่โดยส่วนมากคือนี่เขาเรียงให้เราแล้วนะคะ แล้วก็เลือกดูได้เลยนะคะ วิธีการดูก็เห็นเห็นไหมคะว่าเขาเนี่ยมีทั้ง สัญลักษณ์คำว่าฟรีแบบนี้แสดงว่า ถ้าเราเก็บโค้ดส่งฟรีมาได้ เราก็สามารถที่จะมาใช้ในการเป็นส่วนลดหรือว่าในการใช้ที่จะเราจะไม่ต้องจ่ายค่าจัดส่งได้ ส่วนใครที่ยังไม่เคยนะคะ หรือยังไม่รู้วิธีการเก็บโค้ดส่งฟรีเนี่ย เราได้ทำไว้แล้วในคลิปที่แล้วสามารถไปดูได้เลยนะคะ เราก็จะดูองค์ประกอบเห็นไหมคะทุกคน อย่างเช่น อันไหนนะ ขอดูก่อนค่ะอ่ะทุกคนสมมติว่าเป็นตัวแรกแล้วค่ะ เราสนใจสินค้าตัวนี้เห็นไหมคะว่าราคาเขาก็ถูกมากเลย แล้วก็มีสัญลักษณ์ส่งฟรี ขายได้เป็น สองพัน ชิ้นเลยนะคะทุกคน แล้วก็ดาว เห็นไหมคะ เกือบ ห้า ดาวเลย ลองกดเข้าไปดูนะคะ นี่แล้วเขาก็เป็นสินค้าขายดีประจำสัปดาห์ด้วยนะคะ ได้ดาวถึง สี่จุดเก้า เต็ม ห้า คือสุดยอดมากเลยนะคะ คือดาวเยอะมาก ในตรงนี้สินค้าราคาถูกแล้วนะคะ สินค้าราคาถูกแล้ว แล้วดาวก็เหมือนจะดีด้วยนะ แต่ยังไม่พอค่ะทุกคน เราต้องเลื่อนนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอดูรายละเอียดสินค้านิดนึงนะคะ ทุกคนดูก่อนนะว่าเขาเป็นแบบผ้าอะไรยาวเท่าไหร่นะคะ เราโอเคไหมกับสินค้าตัวนี้นะคะ ถ้าเราโอเคเราก็เลื่อนไปดูรีวิวนะคะ จะเห็นคำว่าคะแนนสินค้านะคะ มีรีวิวทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสอง รีวิวนะคะ กดที่คำว่าดูทั้งหมดค่ะ รีวิวเราสามารถดูพร้อมกับดาวได้เลยนะคะ คือเราสามารถกดเลือกดูนะคะรีวิวทั้งหมดก็ได้ แล้วก็เลื่อนดูนะคะว่าเขาโอเคไหมนะคะ ส่วนมากโอเค แล้วก็กดดูตรงรูปภาพตรงนี้นะคะ เราก็จะสามารถที่จะรู้คุณภาพสินค้าได้เลยนะคะ ทุกคนที่มารีวิวสินค้าใหญ่ไปหรือเปล่า ดีไหมนะคะ ห้าดาว ห้าดาวเยอะมากเลยนะคะทุกคน จริงๆเราดูในส่วนตรงนี้ก็ได้นะคะ คือส่วนมากทุกคนเนี่ยให้ ห้า ดาวถึง สามร้อย กว่ารีวิวเลยนะคะ ทุกคนแสดงว่า คือศูนย์ดาวไม่มีเลยนะคะ นั่นหมายถึงว่าไม่มีไม่มีใครให้ศูนย์ดาวแสดงว่ามันไม่ได้แย่ค่ะทุกคนให้ ห้า ดาวเยอะมาก นั่นหมายถึงว่าเนี่ยก็คือผ่านแล้วนะ ก็คือราคาดีนะคะ ทุกคน ราคาดีรีวิวดีจำนวนดาวดี แล้วก็มีนี่นะคะ ฟรีค่าจัดส่งด้วยนะคะ ฟรีค่าจัดส่งเมื่อขั้นต่ำถึง เก้าสิบเก้า บาท นั่นหมายถึงว่าเราต้องไปเก็บโค้ดมานะคะ โค้ดส่งฟรีหรือว่าโค้ดส่งฟรีที่บอกว่าสินค้าขั้นต่ำ เก้าสิบเก้า บาท ก็จะสามารถเอามาใช้เป็นส่วนลดในร้านค้านี้ได้ค่ะทุกคน นี่เลยนะคะ ก็เป็นทริคง่ายๆ แต่ว่าสำคัญมาก คุณสามารถใช้เกณฑ์นี้ไปเลือกดูสินค้าในหมวดหมู่ไหนก็ได้นะคะ จะเป็นอะไรก็ได้ที่คุณสนใจนะคะ ใช้สี่หลักนี้ รับรองว่าคุณได้สินค้าที่ถูกและก็ดีแน่นอนค่ะ แต่เท่านี้ยังไม่พอค่ะทุกคน ขนาดข้างบนนะบอกว่าสุดๆแล้วนะ ทีนี้เราจะพาทุกคนไปดูวิธีการที่จะทำให้เราช็อปได้คุ้มค่า คุ้มราคามากยิ่งขึ้นค่ะทุกคน จะมีวิธีการยังไงนั้น เราเราไปดูกันค่ะสำหรับทริคแรกนะคะ ที่จะเป็น option เสริม ที่จะเพิ่มความคุ้มค่าในการช้อปปิ้งของเราให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือให้ทุกคนติดตามหน้าแรกของ Shopee ไว้ให้ดีๆเลยค่ะ เมื่ออยู่หน้าแรกแล้วที่ที่น่าสนใจเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้ค่ะทุกคน บริเวณส่วนบนนี้นะคะ ซึ่งเราดูแล้วมีทั้งหมด หก หัวข้อนะคะที่ว่าที่เราจะใช้ได้จริง แล้วก็ที่จะเพิ่มความคุ้มค่าให้กับเรานะคะ อันดับแรกเลยนะคะก็คือดีลใกล้ตัว หนึ่ง สตางค์นะคะ กดเข้าไปดูค่ะ ในส่วนนี้นะคะ ทุกคนเขาจะเป็นเห็นไหมคะ เขาจะเกี่ยวข้องกับ ShopeePay เขาจะเป็นแบบเกี่ยวกับอาหารการกินขนม เครื่องดื่มนะคะ ทุกคนเห็นไหม เป็นแบรนด์ต่างๆ ที่อาจจะอยู่ใกล้เรานะคะ จะเป็นของกินต่างๆ ถ้าใครกดส่วนลดหรือว่าโค้ดต่างๆนี้ได้ก็สามารถเอาโค้ดเนี่ยไปใช้กับร้านค้าที่อยู่ใกล้เราได้นะ ก็ต้องบอกเลยว่าหลายๆอย่างเนี่ยก็คือราคาถูกจริงๆ เขาจะมี food นะคะ มีของหวาน มีอาหารของหวาน มี Travel ก็ได้ มี Beauty ก็ได้นะคะ ก็คือความสวยความงาม ท่องเที่ยวก็คือมีหมดเลยนะทุกคน ลองเลื่อนดูนะคะ เขาก็จะบอกนะว่ามีกี่สาขาที่ใกล้ตัวคุณนะคะ เค เอฟ ซี แบบนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นเครื่องดื่มก็ลองเลือกดู ตรงนี้เขาจะมีมาให้ทุกวันเลยนะคะ ถ้าเรากดโค้ดส่วนลดได้เนี่ย อย่างเช่นอันนี้นะคะ นักเก็ตหกชิ้นเนี่ยจาก สี่สิบหก บาท เหลือแค่ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทเท่านั้น ขายไปแล้ว ห้าสิบเก้า ชิ้น แล้วก็กดซื้อได้เลยนะคะ แต่ว่าคุณจะต้องมีคูปอง ShopeePay นะคะ ก็กดดูเพิ่มเติมได้แบบนี้นะคะ จะมีอะไรบ้างเนี่ยเห็นไหม เขาก็จะบอกนะคะว่า อะไรที่เราสามารถซื้อได้บ้างนะคะ แต่ว่าคุณต้องมี ShopeePay นะ ถึงจะใช้ได้นะคะ ประมาณนี้ หัวข้อแรกก็คือน่าสนใจแล้วใช่ไหมคะ ก็คือห้ามพลาดเลยนะคะ ต่อมาหลังจากแบบดีลใกล้ตัวแล้วนะคะ ก็จะเป็นโค้ดส่งฟรีค่ะ ซึ่งเราก็บอกแล้วนะคะว่าเราสามารถที่จะเก็บได้ในช่วงเที่ยงวันกับเที่ยงคืนนะคะ วิธีการเก็บโค้ดอย่างละเอียด แล้วก็ทำคลิปไว้แล้วไปดูได้เลยนะคะ ถ้าเราเก็บโค้ดส่วนนี้ได้ต่างๆเนี่ยบอกเลยว่าบางร้านก็ไม่ต้องเสียค่าจัดส่งเลย บางร้านก็เสียแค่นิดเดียว แต่ก็คุ้มค่าอยู่ดีนะคะ นี่นะคะก็เป็นในส่วนของโค้ดส่งฟรี ต่อมาจะเป็นในส่วนของ เก้า บาทช็อปสุดคุ้มนะคะ เก้า บาทตรงนี้คือเป็นสินค้าที่เริ่มต้นตั้งแต่ราคา เก้า บาทจนราคาไม่เกิน สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ เขาจะมีสินค้ากว่า สองหมื่น ชิ้นเลยนะ แล้วก็จะให้เพียงแค่ สอง เวลานั่นคือเที่ยงกับ สามทุ่มค่ะทุกคน ลองเลื่อนดูนะคะ เห็นไหมคะ ราคาแบบน่าสนใจมาก แล้วในนี้ก็จะมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะคะ ก็คือเยอะมากๆเลยนะคะ สินค้าเนี่ยเขาจะบอกตามเวลาเลยนะคะ เที่ยงกับ สามทุ่มนะคะ ก็ลองเข้ามาดูได้เลยนะคะ ต่อมานะคะ หลังจาก เก้า บาทช็อปสุดคุ้มแล้วนะคะ ก็จะเป็นรับเงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีขั้นต่ำนะคะ ก็ลองกดเข้าไปดูค่ะ ในส่วนนี้เขาจะมีสิทธิพิเศษให้กับระดับสมาชิกของ Shopee ด้วยนะคะ เราบอกไปแล้วนะคะในคลิปที่แล้วว่าระดับสมาชิกเนี่ยจะมีทั้งหมด สี่ สมาชิกนะคะ Classic Silver Gold แล้วก็ Platinum นะคะ ก็จะมีสิทธิพิเศษให้มากมายอยู่แล้วในแต่ละเดือนนะคะ ถ้าเรากดทันนะ เราก็สามารถกดรับโค้ดต่างๆได้ ซึ่งในสินค้าเหล่านี้จะสามารถใช้โค้ดส่วนลด หรือว่าโค้ดที่แบบว่าได้เงินคืนอะไรเงี้ยด้วยนะคะ ตลอดเลยก็เลื่อนเลื่อนดูได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่ค่ะ ShopeePay แจกโค้ดส่งฟรีนะคะ ในส่วนนี้ก็คือต้องเป็นคนที่ใช้ ShopeePay ล้วนๆเลยนะคะ ก็คือต้องเป็นสมาชิก ShopeePay ค่ะ เขาก็จะมีโค้ดส่วนลดให้ โค้ดส่งฟรีนะคะ ต้องเก็บให้ทัน แล้วก็ดูว่าเขาจะปล่อยมาช่วงไหนบ้างก็ติดตามไว้เลยค่ะ แล้วก็มีโค้ดส่งฟรีเฉพาะร้านค้า อันนี้ก็จะเป็นสำหรับสมาชิกนะคะ ระดับต่างๆที่เราเคยบอกไปนะคะ มีรับเงินคืน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ คอยแบบนี้ค่ะ ก็ดูได้เลยนะคะ นี่ก็ไล่ดูนะคะ วิธีการใช้งานต่างๆ เขาก็จะแจ้งนะคะ โค้ดสินค้าต่างๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นนะคะ โปรโมชั่นพิเศษนะคะ นี่กดเข้าไปดูเลย เขาก็จะมีทั้งร้านค้าต่างๆนะคะ สินค้าเกาหลี หรือจะเป็นสินค้าภายในบ้านก็ลองกดเลื่อนดูได้เลยนะคะ ว่าเราอยากจะซื้อหรือสนใจในสินค้าตัวไหน รวมแบรนด์นะคะ อะไรต่างๆ New Arrival นะคะ ก็ลองกดดูได้อะสมมติว่าเราสนใจสินค้า K-Town แล้วกันนะคะ เขาก็จะมีอะไรบ้างอะมีค่ายต่างๆนะคะ ของเกาหลี แล้วเขาก็จะมีโค้ด มีโค้ดส่วนลด มีโค้ดส่งฟรีให้นะคะ ก็จะมีสินค้าแบบ pre-order อะไรต่างๆนะคะ ก็ลองเลื่อนดูนะ ในส่วนนี้เขาจะมีส่วนลดให้เหมือนกันตลอดเลยนะคะ สุดท้ายเลยก็จะเป็นโค้ดส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ ในส่วนนี้ก็คือสินค้าเนี่ยก็จะได้มีโค้ดส่วนลดให้ทั้งหมด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ส่วนมากมันจะดีลกับโปรต่างๆนะคะ แล้วก็ลองเลื่อนดูนะ ซึ่งเขาก็จะบอกนะคะว่าจะต้องใช้โค้ดอะไรบ้าง ควบคู่กับอะไรบ้าง ถึงจะได้แบบสองต่อแบบนี้นะคะ มีโค้ด Shopee บวกโค้ดร้านค้านะคะ ก็จะได้ส่วนลดเข้าไปอีกนะคะ ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราเก็บทัน มันก็จะขึ้นคำว่าใช้โค้ดแบบนี้ค่ะ หรือเป็นส่วนลด สิบสองเปอร์เซ็นต์ ขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท เฉพาะร้านค้าที่กำหนดนะคะ ก็กดนี้นะคะ เก็บโค้ดสำเร็จแบบนี้นะคะ เขาก็จะขึ้นสินค้านะคะที่ที่เราสามารถใช้โค้ดได้ไหมคะ ตามร้านค้าต่างๆ เขาก็จะขึ้นโค้ดให้นะคะ ลดกี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถแบบเก็บนะคะ นะคะ เก็บโค้ด เก็บโค้ดได้เลย ถ้าเราสนใจที่จะซื้อสินค้าร้านนั้นนะ ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ในส่วนของประมาณ หก หัวข้อเนาะที่เราบอกกันไปนะคะ ก็ตามให้ทันนะทุกคนก็คือตรงเนี้ยในส่วนข้างบนตรงนี้นะคะเนี่ยก็คือสำคัญมากๆนะคะ ลองไล่ดูนะ ก็คือในส่วนนี้เขาจะมีแบบโค้ดมีนั่นมีนี่ให้ตลอดเลยนะคะ ถ้าเราติดตามไว้เนี่ยก็บอกเลยว่ามันก็จะยิ่งทำให้เราช็อปคุ้มค่าไปอีกนะคะ ในส่วนของหน้าแรก Shopee นะคะ แต่ว่าหน้าแรก Shopee ยังไม่หมดค่ะทุกคน ลองเลื่อนมาดูอีกสักนิดนึงค่ะทุกคน จะเห็นคำว่า flash sale ค่ะทุกคน กดเข้าไปดูเลยนะคะ ตรงที่คำว่าดูทั้งหมดค่ะ เมื่อเข้ามาดูแล้วนะคะ ก็จะเห็นสินค้าที่กำลังลดราคาอยู่ต่างๆ ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าสินค้า flash sale เนี่ยเป็นสินค้าที่จะลดราคาจากราคาปกติมา บางอย่างก็คือลดเยอะมากนะคะ แล้วเขาก็จะลดเป็นเวลาด้วยอย่างเช่นกำลังลดเที่ยงคืน ลดตีสอง เร็วๆนี้ก็สามารถเลื่อนดูได้นะว่าจะมีอะไรบ้าง เที่ยงวันของพรุ่งนี้หรือว่าหกโมงเย็นของพรุ่งนี้เขาจะลดตามเวลา ทุกคนก็ต้องกดแบบติดตามไว้เลยนะคะ อย่างตอนนี้เขากำลังลดอยู่ แล้วก็สามารถเลื่อนได้เห็นไหมคะ หมดเร็วมาก สิบ ชิ้นภายในหนึ่งนาที โอ้โหนะคะ เราต้องให้ทันเลยนะ ตามช่วงเวลานั้นๆ แล้วก็เลื่อนดูได้นะคะ เห็นไหมคะ จากปกติ สี่พันเก้าร้อย เหลืออยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย แบบนี้นะคะ ก็ไล่ดูไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคน คือเขาจะลด แล้วเขาก็จะบอกด้วยนะคะว่าขายไปกี่ชิ้นแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็ทุกคนก็จะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าราคาเขาจะถูกแล้ว แต่ว่าวิธีการที่เราบอกไปข้างต้นเลยว่าเราจะทำยังไงให้ได้สินค้าถูกและดีเนี่ยยังใช้ได้กับทุกหมวดหมู่ที่เราบอกเลยนะคะ รวมถึง flash sale ด้วย ถ้าสินค้าตัวนั้นเนี่ยราคาถูกแล้วโอเคเราได้หนึ่งเรื่องเรื่องราคาแล้ว ให้เรากดเข้าไปดูค่ะ เพื่อไปดูรายละเอียดอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นรีวิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาว ไม่ว่าจะเป็นโค้ดส่งฟรีมีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะคะ ลองไปเลื่อนดูนะ อย่างเช่นอันนี้เรากดเข้ามาดูแบบ ทั่วไปเลยนะคะ อันนี้เขาบอกว่าเป็นกล้องใช่ไหม เป็นกล้อง โอ้โห รีวิวก็แบบ ห้าจุดเจ็ด พันเลยนะคะทุกคน ห้าดาว สี่ดาว คือแบบ หนึ่งดาวก็คือน้อยมากๆ แสดงว่าทุกคนเนี่ยเขาให้ความสนใจไหมคะ กล้องชัดมากอะไรต่างๆนะคะ แสดงว่าเขาประทับใจแล้วเขาก็พึงพอใจในสินค้าตัวนี้มากๆ นั่นหมายถึงว่าโอเคร้านนี้น่าจะผ่านแล้วล่ะค่ะ น่าจะผ่านเกณฑ์ที่เราตั้งแล้วมีโค้ดส่วนลดให้ด้วยนะ จากร้านค้านะคะ ถ้าเราอยากได้เราก็เก็บโค้ดเอาไว้แบบนี้นะคะ นี่เก็บโค้ดนะคะ เก็บโค้ดนะคะ โอเค แล้วก็ปิดโอ โอเคค่ะ นี่หมายถึงว่า flash sale ราคาดีแล้วนะคะ รีวิวอะไรก็ดี ก็สามารถซื้อได้นะคะทุกคน อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะคะ แต่ว่าหมายถึงว่าโอเคเขาผ่านแล้วนะคะ เกณฑ์การดูก็จะมีประมาณนี้นะคะ ในส่วนแรกที่เกี่ยวกับหน้าแรก Shopee นะคะ ทุกคนไม่งงเนาะ ถ้าใครตามไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูได้นะคะ อาจจะพูดเร็วนิดนึงค่ะ ต่อไปนะคะทุกคน trick ที่สองที่จะเป็น trick option เสริมที่จะทำให้เราช็อปคุ้มค่าเพิ่มมากขึ้นนะคะ นั่นก็คือให้เราเน้นซื้อสินค้าในช่วงแคมเปญพิเศษต่างๆของ Shopee ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแคมเปญที่ใกล้จะถึงนี้ก็คือแคมเปญวันที่แปดเดือนแปดนะคะ หรือเขาจะเขาจะมีมาเรื่อยๆ เก้าเดือนเก้า สิบเดือนสิบ ประมาณนี้ค่ะ หรือว่าจะเป็นแคมเปญ Mid Sale ก็คือในช่วงกลางเดือนเขาก็จะมาส่วนลดอะไรต่างๆนะคะอ่าอย่างเช่นที่ใกล้จะถึงเนี้ยวันที่แปดเดือนแปดนะคะ เราจะหาแคมเปญนี้ได้จากที่ไหนอ่ะเมื่อเราอยู่หน้าแรกของ Shopee นะคะ ทุกคนเห็นตรงที่ช่องค้นหาไหมคะ แปดจุดแปด Crazy Flash Sale นะคะ ให้เรากดเข้าไปเลยค่ะ นี่ เมื่อเรากดตรงช่องค้นหาเราจะเห็นเลยนะคะ อันแรกเลยก็คือ แปดจุดแปด นะคะ Crazy Flash Sale นะคะ Flash Deal นะคะ กดเลยนะคะ นี่เรียบร้อย ก็จะเป็นสินค้าที่เขาจะลดหรือว่าที่เขาจัดโปรในช่วง แปด เดือน แปด โดยเฉพาะนะคะ ทุกคนเลื่อนดูได้เลยนะ เขาจะมีปฏิทินแคมเปญให้เราเลยนะคะว่า เอ่อ เขาจะมีอะไรให้บ้าง อันดับแรกก่อน เขาจะมีโค้ดส่วนลดประจำวัน เขาจะมี flash sale เขาจะมีดีลทุกวันเลย เขาจะมีแบรนด์แท้มาลด แบรนด์ยอดนิยม แบรนด์ทั้งหมดนะคะ สมมติว่าเขามีส่วนลดเนี้ย ทุกคนกดไล่ดูได้เลยนะคะเนี่ย รับเงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ coin เก็บโค้ด โอเค เรียบร้อย หรือว่าโค้ดส่งฟรีอย่างเงี้ย เดี๋ยวเขาจะแจกอีกค่ะทุกคนไม่ต้องเป็นห่วง โค้ดส่งฟรีในไลฟ์แสดงว่าเขาจะไลฟ์สดแล้วเขาก็จะแจกโค้ดนะคะ ใครไม่อยากพลาดก็ติดตามสิ่งเวลาแบบเนี้ย เที่ยงคืนเที่ยง หนึ่งทุ่มสอง สามทุ่มแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีโค้ดให้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็น flash sale นะคะ เหมือนเมื่อกี้ที่เราดูเลย flash sale เนาะ นี่เขาก็จะบอกเลยว่าเป็นมีสินค้าอะไรบ้างนะคะ จริงๆนะคะ ทุกคนเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ย เราดูในปฏิทินแคมเปญก็ได้นะคะ ว่าเขาจะมีอะไรให้บ้าง ถ้าเราไม่อยากพลาดเราก็กดที่คำว่าเตือนฉันนะคะ กดเตือนฉันเตือนฉันไว้เลย เมื่อถึงเวลาเขาก็จะแจ้งเตือนมาที่แอปพลิเคชันของเรานะคะ เราส่องดูได้เลยนะคะ ทุกคนว่ามันมีโค้ดหรือว่ามีอะไรในวันที่แปดเดือนแปดให้เราบ้าง หรือนี่นี่นี่สินค้าก็มีนะคะ flash sale เนี่ย หรือว่าเป็นสินค้าทั่วๆไปเขาจะมีเวลาแจ้งนะคะ หรือว่าเราจะทำแบบนี้ก็ได้ค่ะทุกคน เช่น สมมุติว่าเราสนใจสินค้าตัวหนึ่งอยู่นะคะ แล้วเราก็ลองเพิ่มเขาเนี่ยลงรถเข็นใส่ตะกร้าไว้สักเดือนหนึ่งก็ได้นะคะทุกคน เพื่อดูว่าเวลาใกล้แคมเปญแล้วเนี่ยสินค้าตัวนี้เขาจะลดลงสักเยอะแค่ไหนนะคะ บางตัวเนี่ยเราไม่ต้องรอวันนั้นก็ได้นะคะ ไม่ต้องรอเช่น แปด เดือน แปด บางตัวเขาอาจจะลดก่อนสักอาทิตย์หนึ่งเขาก็ลดแล้ว แล้ววันที่ แปด เดือน แปด ก็ราคาเหมือนกับวันนี้ หรือบางร้านเนี่ยเขาจะลดวันที่ แปด เดือน แปด หรือวันแคมเปญนั้นๆโดยเฉพาะ เราก็ลองเอาใส่รถเข็นดูแล้วก็ดูว่าเอ๊ะเวลาเขาลดเนี่ยเขาลดเยอะขนาดไหนนะคะ เมื่อเราดูแล้วโอเคร้านเนี้ยสินค้าชิ้นเนี้ยจะลดพิเศษในวันแคมเปญหลักหรือว่าแคมเปญกลางเดือนเนี่ยเราก็ค่อยซื้อตามที่เราสะดวกก็ได้นะคะทุกคน ทริคนี้มันจะเป็นทริคที่เราใช้บ่อยมากๆก็คือเอาใส่รถเข็นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็มาดูว่าเขาจะลดเยอะแค่ไหนในช่วงแคมเปญนะคะ พอเราเห็นแล้วว่าโอเคเขาลดช่วงนี้แล้วก็กดสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะนี่ก็เป็น trick option เสริมนะคะทุกคนนั่นก็คือซื้อสินค้าในช่วงแคมเปญพิเศษต่างๆที่ Shopee เขาจัดนะคะ สินค้าในแต่ละตัวที่เราบอกถึงเขาจะลดเยอะแล้ว เราก็สามารถใช้เกณฑ์สี่อย่างที่เราบอกก็คือ ราคารีวิวจำนวนดาวแล้วก็โค้ดส่งฟรีเนี่ยมาประกอบกันทั้งหมดเลยนะคะ จะได้สินค้าที่ถูกแล้วก็คุ้มค่าถูกและดีอย่างที่เราบอกนะคะ สุดท้ายเลยนะคะ ทุกคนที่จะเป็น trick option เสริมที่จะทำให้เราได้สินค้าในราคาที่เราต้องการนะคะ ในตรงนี้เขาจะเรียกว่าการยื่นข้อเสนอให้กับร้านค้าค่ะ เราจะทำได้ยังไงเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันค่ะ การยื่นข้อเสนอนะคะ ก็คือการต่อรองราคาสินค้านี่แหละค่ะ เหมือนกับว่าเราสนใจสินค้าตัวหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่าเอ๊ะเราเราอาจจะสู้ราคานี้ไม่ไหว ก็ลองยื่นนะคะ ข้อเสนอต่อรองกับร้านค้าดูเผื่อเขาจะลดราคาลงมาให้เราในราคาที่เราเสนอไปค่ะ ก็ถ้าเกิดว่าเราสนใจสินค้าตัวไหนนะคะ แล้วก็กดไปที่หน้าตัวสินค้าแบบนี้นะคะ จะเห็นคำว่าแชทเลยนะคะ จากนั้นนะคะพอเราไปที่คำว่าแชทเลยเนี่ย เราก็จะเห็นคำว่ายื่นข้อเสนอแบบนี้นะคะ เราก็ลองกดที่ยื่นข้อเสนอค่ะ จากนั้นเขาก็จะให้เราเนี่ยลองใส่ราคาที่เราอยากได้นะคะ เช่นอันนี้เขาขายห้าร้อยเก้าสิบ เราก็จะยื่นเป็นสี่ร้อยเก้าสิบนะคะ จากนั้นเราก็กดนะคะ ยื่นข้อเสนอ พอเรายื่นไปแล้วนะคะ เราก็จะรอให้ทางร้านเขายอมรับข้อเสนอนี้นะคะ ถ้าเขายอมรับเนี่ยก็จะขึ้นมาแบบว่ายอมรับแล้วนะคะ ก็จะให้เรานะคะไปที่คำว่าไปที่รถเข็นนะคะ จากนั้นเราก็ไปทำการสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะคะ แต่ถ้าเขาไม่ยอมรับเขาก็จะไม่มี reaction หรือว่าไม่มีอะไรกับตอบกลับมานะคะ เราก็อาจจะต้องซื้อในราคาที่ร้านค้าเขาตั้งเอาไว้นั่นเองค่ะ นี่นะคะก็เป็นทริคในการซื้อสินค้าให้ได้ของดีราคาถูกนะคะ บอกเลยว่าวันนี้ก็หลายทริคมากๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับหลายๆท่านที่ต้องการที่จะซื้อสินค้าให้คุ้มค่าที่สุดนะคะ ยิ่งในยุคนี้เนาะนะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรนะคะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ
เป็นยังไงครับ <laughs> รับรองว่าของดีราคาถูกเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะ กลายเป็นว่าคุณจะชอบการที่จะเข้าไปซื้อของหรือว่าช้อปปิ้งในแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Shopee หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ shopee ดอท คอม เนี่ยนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ และก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขาอยากจะซื้อของบน Shopee ให้ได้ของดีและราคาถูกเนี่ยนะครับ สุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับ อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับ เพราะว่าผมมีคลิปดีๆ แล้วแจกฟรีแบบนี้ทุกๆสัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ